สวัสดีค่ะวันนี้เราก็จะมาหาค่าลิมิตของข้อ แปด ข้อ เก้า และข้อ สิบ กันนะคะ โดยข้อ แปด นะคะเขาก็ให้ลิมิต x เข้าใกล้สองนะคะ เท่ากับ x กำลังสองบวกห้าส่วนด้วย x บวกสามนะคะ เมื่อเราแทนค่าลงมาก็จะได้อย่างนี้นะคะ สองยกกำลังสอง บวกห้านะคะ ส่วนด้วย สองบวกสามนะคะ ก็จะได้เท่ากับ สี่บวกห้านะคะ ส่วนด้วยห้าค่ะ สี่บวกห้าก็จะได้เท่ากับเก้านะคะ ส่วนด้วยห้า ข้อแปดแล้วก็ตอบเก้าส่วนห้านะคะ ส่วนในข้อเก้านะคะเขาให้ ลิมิต x เข้าใกล้ห้าเท่ากับ x ยกกำลังสองลบสองคูณ x บวกด้วยหนึ่งส่วนด้วย x ยกกำลังสองบวกสี่ x ลบห้านะคะ แทนค่านะคะเราก็จะได้ ห้ายกกำลังสองนะคะ ลบสอง คูณกับห้า บวกหนึ่งนะคะ ส่วนด้วย ห้ายกกำลังสองนะคะ บวกสี่ คูณกับห้านะคะ แล้วก็ลบห้า ก็จะได้เท่ากับ ยี่สิบห้านะคะ ยี่สิบห้าลบสิบนะคะ บวกกับหนึ่ง ส่วนด้วย ยี่สิบห้าบวกยี่สิบนะคะ แล้วก็ลบกับห้านะคะ ก็ได้เท่ากับ สิบหกส่วนสี่สิบนะคะ เราก็จะทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำนะคะ โดยการ ใช้แม่สีนะคะ ถ้าได้เท่ากับ สี่ สี่สิบหกนะคะ แล้วก็สี่สิบเป็นยี่สิบนะคะจะได้เท่ากับสี่ส่วนสิบนะคะ แล้วก็จะใช้แม่สองนะคะ ในการทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำอีกจะได้เท่ากับ สอง สองเป็นสี่นะคะสอง ห้าเป็นสิบก็ได้เท่ากับสองส่วน ห้านะคะ ถ้าเก้าเราก็จะตอบสองส่วนห้านะคะ แล้วเราก็จะมาหาข้อสิบกันนะคะในข้อสิบเขาให้หาลิมิตที่ x เข้าใกล้สองนะคะ เท่ากับในวงเล็บ x ลบหนึ่งคูณอยู่กับ x ลบสองส่วนด้วย x บวกหนึ่งนะคะแทนค่าลงไปแล้วก็จะได้ เป็น ในวงเล็บนะคะสองลบหนึ่งคูณอยู่กับ สองลบสองนะคะ ส่วนด้วย สองบวกหนึ่งนะคะ ก็จะได้เท่ากับ หนึ่งนะคะ คูณอยู่กับศูนย์ ส่วนด้วยสาม หนึ่งคูณศูนย์ก็ได้เท่ากับศูนย์นะคะ ส่วนด้วยสามคำตอบก็คือศูนย์ค่ะ ในข้อสิบนะคะ